สวัสดีพี่น้องจ้าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮาสิไปตามฮอยพระฤาษีพี่น้องนะครับ หลังจากที่เราเสร็จงานวันนี้แล้วนะครับ ที่ปากทางบ้านเก่าชลบุรีพี่น้องจ๋าเบิ่ง เบิ่งจังหนึ่งก็คือดิคือพระฤาษีก็แม่น เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าหอบฟาง เบิ่งจังหนึ่งก็คือ
ยังอีก
โอ้ยเจ้าสิแสดงไปฮอดไส
ได้โอกาสเนาะ
เจ้าคือบ่ถอดหมวกออกอีพ่อหลอด
ตอนลงพุ่นละ
<laughs> ข้อยยังบ่มีเสียงเว้าอยู่มื้อนี้โอ้ย
เอาบรรยายไป
รู้ตนเจ้าของให้นะ
บรรยายไป
เอาทีมงานของเฮากำลังจูจาหาแลน <laughs> เก็บของเก็บหยังกันอยู่เอาสู้ๆนะครับพี่ๆทุกคนนะครับสู้เด้อ สู้ๆนำกันครับ ตามหลังพระฤาษีกันเขาบอกว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับ กัดผู้ใหญ่แทน โอ้ยเห็นไล่อำอายจังซี่มันยองแล้วนี่ <laughs> แห่งไพ่ของอุญุอัญญะจังซี่นี่ ย่างไก่หมา มันยองเลยแล้วโอ้ แทบช็อกเลยพี่น้องแทบช็อกเลยพวกนี้บ่คิดว่าสิปานนี้เนาะพวกนี้หน้าเวทีไหม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
ก็สกปรกแต่เอา
ปืดอีพ่ออีแม่ ถุงพลาสติกแม่เครื่องโลก <laughs> อยู่นี่ โอ้ย เอาพระเจ้าตาสิพาลูกเอาอิหยังรถแล้วเนี่ย
นะครับ
อ๋อพระฤาษี เราสละคักอีหลีตัวน้องเนี่ยถิ่มฮอดสายชาร์จแบต
เอาถือมาถือมานักไปที่ถือมา
พระเจ้าตาสิพาหลานไปใส่เนาะ
มันจะนั่งเลือดสีไหนเนาะ
พระเจ้าตา
ไกลอยู่
ทั้งหาบทั้งค้อนนั่นแล้วว่า ทั้งค้อนทั้งหาบทั้งหาบทั้งค้อน
เอาค่าย
เมืองจังหนึ่งก็คือพี่น้อง เอา เว้าอยู่ซื่อขาลอยลงก็มองมานี่ เป็นอีหลีนี่แม่เนาะ โอ้ยบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องจ๋านะครับหลังจากที่เราเลิกแล้ววันนี้ที่ชลบุรีนะครับเบิ่ง โอ้โห ตกตะลึง พี่น้องจ๋าแทบช็อกเลย
จากปาก
บ่คิดว่าสิปานนี้เนาะป๊าด ซุ่มมากินถิ่มไว้มันคือว่าเก็บไปนำผู้ละอันสองอันว่าซั่นก็สิแปลนไว้อยู่เด้อ เดี๋ยวเขามีเจ้าของงานมาเก็บนะครับเจ้าของงานเพิ่นสิมาเก็บอยู่ดอก คิดว่า ครับกำลังสิย่างมารถนะครับเอาของมาเก็บที่รถแล้วก็เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพ เข้าไป ไอ้บ่แม่นกรุงเทพหรอกแต่ว่ามันก็อยู่ติดกับกรุงเทพนี่ล่ะสมุทรปราการนะครับเขตสมุทรปราการ สามแยกพระประแดงอาเขตนะครับพี่น้องจ๋าผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็มาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานะครับ เย็นนี้ โอ้ตอนนี้รถศิลปินหลายๆท่านก็ ออกไปแล้วนะครับผู้ที่เอารถส่วนโตมาผู้ที่เอารถนี่มาก็ เพิ่นก็พากันออกไปแล้ว เตรียมตัวไปพักผ่อนสถานที่ใกล้ๆกรุงเทพใกล้ๆที่แสดงเมื่อแลงเนาะ ฮะ
ถามว่าหิวข้าวบ่
ไปจังไหนลูกหลาบัดนี้
จ้าไป
ขี่รถ
น้องเดียวอ๋อรถมาเองบ่มากับพ่อแต่โอ้ดีแล้ว
รถจ้า ก็พอน้องนี่จ้ะ
เออดีแล้วดีแล้วมีรถของเจ้าของมันก็สะดวกสบายอย่างหนึ่ง
รถน้องเน่
รถน้องเนตรเด้
รถไอ้เดียครับ
รถหนู
รถเดีย
รถผมห้าง
แต่ว่าน้องเน่ไปนำ
แม่ค่ะพ่อกับแม่น้องนี่แล้วก็น้องนี่หนู
อ๋อ พ่อกับแม่แล้วก็น้องเดีย
เออกับอาค่ะ
บ่อัน
อ๋อดีดี
หลังเก๋งบ้างบ่นั่น ไปน้ำได้บ่
บ่ ว่างบ่ว่างบ่ว่างเต็มแล้ว
แน่
ออกมาเด้อพระฤาษีพระเจ้าตารถตำเอาเด้อ
ผู้ใดนั่น
เยี่ยมครับ
บ่ เขาบ่หิวข้าวหิวน้ำสิลูกข่อยแม่ ข่อยสิพากินข้าวแล้วกินข่อยหลายนี่แม่
พระฤาษี
เฮ้ยโอ้น้ำก็บ่เว้าเว้ย
พระฤาษี
เฮ้ยไม่ได้หรอก
โอ้ยวาสนาเฮาก็จะนั่งรถแอร์พุ่นล่ะพ่อเอ้ยบ่ได้นั่งดอกรถทางหลังเพิ่นบ่ให้นั่ง
ไม่ยัง
มันอันตรายซุมื้อเนี่ย นั่งไปสุดนี่หมากระโดดย่องเจ้าท่านแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ อันนั้นนั่งรถยังล่ะ
นั่งรถบัสครับพ่อนี่นั่งรถบัส นำกันกับพ่อหลอดนี่ล่ะมานำกัน
มาเฮา
โอเคในเรียนถาม
ไผก่อนครับ
ความเป็นหอดก่อนนะ
ไผก่อน
เอ๋
เอ
เอ๋บริฟ้า
เอบ้านลินฟ้าบ่อ๋อ ก็ขึ้นฮอดอยู่ล่ะ <laughs> ไอ้เราเป็นจังไดเฮ็ดจังอิหยังมื้อซุมื้อนี่
ครับ ว่าจะความจิ้มลงในรถอยู่
ครับอันนี้เป็นรถน้องเดียน้องเนเน่นะครับเดินทางคุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยกัน ดีมีรถส่วนตัวกันเขาไปพักกรุงเทพเพิ่นบ่บัดนี้อยู่ใกล้ๆงานเพิ่นบ่ครับหม้องพักบัดนี้ นี่กว่าทีมงานเฮาสิเก็บแล้วก็สิพุ่นว่า 6-7 โมงเช้าพุ่นล่ะ7 โมงเช้า8 โมงเช้าก็สิได้เดินทางเอา ทันอยู่ดอกมื้อนี้บ่ไกลปานใดก็ประมาณ70กว่ากิโล80โลยังไกลเนาะพี่น้อง นะครับ จากปากทางบ้านเก่านี่กรุงเทพมันแค่76กิโล เคยเดินทางตะกี้ไป ฮอดพระประแดงอาเขตก็จะประมาณ80กิโลเอาย่างไกลกับ80กว่ากิโล เอาเดินทางปลอดภัยครับพ่อ พ้อกันมื้อแลง พระเจ้าตาข่อยเสียบัดนี้ พระเจ้าตา พระเจ้าตา เสียไปไสเนาะบัดนี้ พระเจ้าตาไหม ครับวันนี้เราก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ราบรื่นดีเนาะพี่น้องจ๋าครับ มาเก็บของ ลากผ้ายางมานำก้นพระเจ้าตานี่ล่ะบ่ทันได้พับอยู่นี่เฮ็ดจังได๋สิมีปัญญาพับผ้ายางนี่ได้เบิ่ มื้ออื่นสิบ่มีแนวปูนั่ง สำหรับรถบัสของเฮานะครับก็นี่ล่ะพี่น้อง เหมือนเดิม3คันคือเก่านะครับ มานำกันกับไปนำกัน มื้อนี้ว่าสิอาศัยรถไถเข้ากรุงเทพก็บ่มี เพราะว่าเขาก็มากันเต็มกันหมดนะครับ ที่แรกว่าสิไปธุระอยู่ทางกรุงเทพซะก่อน ก็จำเป็นต้องไปนำเพิ่นซะก่อนนะครับ ไปฮอดก็จั่งค่อยว่ากัน ธุระธุรังเอาไว้ทีหลังกันแล้วกัน เพราะว่ามันไม่สะดวกในการเดินทางพี่น้องจ๋า บ่ได้เอารถมาเอง มากับคณะก็ต้องสู้ๆ ไปซะก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องจ๋านะครับ วันนี้ราบรื่น แล้วก็คนหลายสุดๆ นะครับ โอ้ย ประทับใจมากสำหรับปากทางบ้านเก่าชลบุรีนะครับ มื้อนี้แฟนเพลงแฟนคลับมาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาเยอะแยะมากมาย จนว่าวิกแตกก็ว่าได้ พูดคำว่าวิกแตกได้เลยนะครับ เป็นหมอลำเพลินปีแรก เป็นหมอลำน้องใหม่ที่กระแสก็ถือว่ามาพอสมควร ศิลปินลูกๆ หลานๆ หลายคนนะครับ น้อง ไม่ว่าจะเป็นน้องฮักแพง น้องก้อยชาลินี หรือสิเป็นน้องหมิว รัชดาพร นางยักษ์นะครับ มื้อนี้มันอาจสิบ่ค่อยเห็นชัดนะพี่น้อง เพราะว่ามันยังมืดอยู่ ยังไม่สว่างเลย ก็ฟังเสียงพ่อนันบรรยายไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับ หลายๆ คน น้องเดีย น้องเนเน่ น้องขิม น้องแก้ม น้องฟ้าใส ฝ่ายหญิงมีแต่จังๆ ทั้งนั้นเลยครับ เสียงดีกันทั้งนั้นทุกคนนะครับ เอา พระเจ้าตาไปแปลงร่างแล้วติ พระเจ้าตา ว่าสิไปหาอาบน้ำอยู่บ่ มีหม่องอาบน้ำอาบหนองอยู่บ่เนี่ย
บ่ บ่ บ่
บ่มีเหรอ ไปอาบกรุงเทพฯ พุ้นล่ะเนาะ
พระประแดงเจ้าสิอาบจักหลายปานใด
พระประแดงมีอยู่บ่หม่องอาบ
โอ้ย ห้องน้ำมันแคบอยู่
ครับผม
อาบโลด
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆ แรงใจ บัตรทุกใบ น้ำใจทุกคน ที่มาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานะครับ พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่พระประแดงอาเขต มื้อต่อไปอยู่ข้างวัด ไอ้สมุทรสาครแม่นวัดบางปิ้งบ่
แม่น
วัดบางปิ้งนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปให้กำลังใจพวกเฮาหม่องหั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ